สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็อยู่ในช่วงการรอปีแอร์จากกลับจากโรงเรียนนะคะ ก็เลยขอตอบคำถามซะเลยค่ะ แต่งงานจดทะเบียนสมรสนะคะ ที่ประเทศฝรั่งเศสแล้ว ไม่เคยที่จะไปขอทะเบียนสมรสไทยเลยนะคะ ตั้งแต่แต่งงานมา มันจะผิดกฎหมายไหม ถ้าเกิดว่าเราทำเนี่ย มันจะมีผลดีผลเสียยังไงนะคะ อยากแนะนำให้ทุกคนอัปเดต ส่วนตัวเจนมองว่าการอัปเดตสถานภาพให้ถูกต้องมากที่สุด น่าจะดีที่สุดกฎหมายเนี่ยมันสามารถบังคับใช้ได้ทันที เพราะว่ามันเหมือนกับประเทศฝรั่งเศสที่เราอ่ะก็ได้รับทราบแล้วว่าเฮ้ยกฎหมายการแต่งงานฝรั่งเศสเป็นอย่างนี้นะข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่หมายถึง ถ้าเราแต่งงานที่นี่แล้วมันมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างคู่สามีภรรยากฎหมายก็จะคุ้มครองสามีภรรยาคู่นั้น กฎหมายไทยก็เช่นกันแต่ในรายละเอียดคุ้มครองอะไรยังไงแค่ไหนเนี่ยคือทราบรายละเอียดขนาดนั้นนะคะ อย่างแบบบางคนเนี่ยถามถึงเรื่องแบบสินทรัพย์ที่ดินที่เรามีมันจะต้องยังไงแบ่งยังไงคืออันนั้นต้องไปปรึกษาทนายค่ะ ถามว่าผิดกฎหมายไหมก็คงไม่ผิดหรอกแต่สิ่งหนึ่งที่ยืนยันเลยคือ คุณไม่โสดแล้ว คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะจดทะเบียนซ้อนได้ อันนี้ผิดกฎหมายแน่นอน ถ้าคุณไม่อัปเดตอ่ะคุณผิดกฎหมายแล้วโดนปรับหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ไม่เจอเลยเหมือนกัน ก็ขอบคุณมากสำหรับทุกคำถามที่เข้ามาค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ